วันนี้เรามาออกบูธที่ตลาดนัดบางปะหันกันค่ะตั้งบูธเสร็จแล้วก่อนเริ่มกิจกรรมนั้นก็มาเดินแจกใบปลิวประชาสัมพันธ์งานกิจกรรมของทางบูธเรา
ค่ะ ก็
เพื่อให้คนที่มาเดินตลาดนัดหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่บริเวณนั้นทราบถึงโปรโมชั่นแคมเปญดีๆของทางอีซูซุของเรานะคะภายในบูธมีทั้งกิจกรรมและของแจกมากมายน้องชาวอยุธยาอยากให้อีซูซุของเราไปแจกที่ไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ
นัด คะ พี่
เริ่มสำหรับงานกิจกรรมช่วงแรกนะคะ เรามีชานมไข่มุกมาแจกค่ะย้ำนะคะว่าแจกฟรีทุกแก้วค่ะ
คะ ค่ะ
ชานมไต้หวันไข่มุกและชาเขียวไข่มุกให้เย็นชื่นใจและมาร่วมกิจกรรมต่อไปค่ะ
ดื่ม
ซื้อรถโทร
ค่ะ
061-678-8899 หรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เวลาแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันแล้วค่ะชาวตลาดนัดบางปะหันจะทราบกันอยู่นะคะทางบูธอีซูซุของเรามีของแจกฟรี MC ยังไม่ทันโฟนเลยมาต่อแถวกันแล้ว
เหมือน ว่า น้อง
มายืนรอกันขนาดนี้ก็แจกไปเลยค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานี้ยังไม่เป็นลูกค้ากันก็ไม่เป็นไรน่าคิดจะซื้อรถอีซูซุคิดถึงก้อยด้วยนะคะสำหรับการจัดแสดงโชว์ในรอบนี้เซลก้อยนำสปีดสีขาวโคตรซิ่งยั่วกิเลสชาวตลาดบางปะหันค่ะ
มา วัน วัน นี้ มา สายซิ่ง
สาย clean สายหมอบสายเลียต้องยกให้เขาเลยถ้าเกิดใครอยากดูเป็นรถ4ประตูยกสูง
หรือ
สียอดฮิตตลอดกาลเทาแลมโบก้อยก็เอารุ่นเกรด M มาจัดแสดงโชว์กันเลยทีเดียวค่ะ บอกได้เลยว่าเฟี้ยวสุดๆ นอกจากแจกชาไข่มุกและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วสินค้าพรีเมียมมาให้ทุกคนร่วมเล่นเกมในบูธของเราก็มีการเล่นดนตรีสดพี่น้องชาวตลาดนัดบางปะหันได้ผ่อนคลายคนไหนที่สนใจออกรถอีซูซุก็เดินเข้ามาหาเซลก้อยได้เลยยินดีให้คำแนะนำค่ะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจจองภายในบูธกิจกรรมของเราฟรีไปเลยแหวนทองในวันรับรถใจซื้อรถอีซูซุโทรหาก้อยนะคะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กดหัวใจกดติดตามให้ด้วยค่ะ
เราก็มี ภายใน ให้ ถ้าลูกค้า ก็ค่ะ แล้ว รับ สน หรือ